สวัสดีทุกท่านที่กำลังติดตามรับชมกลับบ้านเก่า Gaming นะครับ วันนี้พี่จะมาสอนทำตู้ ATM นะครับ trigger ตู้ ATM เนาะอันนี้ก็มีน้องๆขอมากันหลายคนมากนะครับ แต่พี่ก็ไม่ได้สอนสักทีนะ อืม วิธีการก่อนอื่นเราก็ต้องหาโมเดลตู้ ATM มาก่อนนี่นะครับ ก็ทำหน้าตาให้มันดูสวยงามแล้วกันนะทุกคนนะ อันนี้พี่ก็เอาวางอย่างนี้แล้วกันนะครับ เออ ให้มันเป็นแบบตู้ ATM ของพี่นะทุกคนนะ ก็จะเป็นของแบบนี้นะครับ เหลือวางบนแบบบนกล่องอะไรสักอันหนึ่งดีกว่า อ่ะแบบนี้แล้วกันนะครับ มันจะได้อยู่สูงหน่อยนะ อันนี้ก็จะเป็นตัวของสมมุติว่ามันเป็นตู้ ATM แล้วกันนะครับ เราก็จะทำให้เวลามีคนมาคลิกตู้เนี้ย ให้มันขึ้น Pop up ยู ไอ ขึ้นมาเป็น ยู ไอ อ่าเบิกเงินกับถอนเงินแล้วกันนะครับ เราก็เริ่มจากการสร้างหน้าต่าง ยู ไอ ก่อนนะทุกคน แล้วก็คลิกที่ Interface นะครับ เสร็จแล้วก็กดเพิ่มนะครับ อ่า แล้วก็เปิดหน้าต่างขึ้นมาละ ทีนี้เราจะทำยังไงให้มันดูมันแบบเป็น ATM อะเนาะ เราก็เริ่มจากเอ่อพี่จะสร้างเป็นปุ่มนะครับ เป็นปุ่มใหญ่ๆเลยนะ เป็นปุ่มแบบพื้นหลังใหญ่ๆก่อนนะครับ ที่แบบว่าถ้าคลิกโดนตรงไหนในในปุ่มเนี้ยให้มันปิดหน้าต่างออกไปนะครับ อืม อ่า แบบนี้แล้วกันนะครับ ชึบ อ่า แบบนี้นะครับทุกคนครับ เออ อันนี้ก็จะเป็นปุ่มก่อน เอา เอาแบบ background พี่สร้างเป็นปุ่มเลยนะเดี๋ยวนี้นะครับ เออ มันจะได้แบบคลิกตรงไหนก็ได้ แล้วเราก็เอารูปกากบาทยัดลงไปนะครับ อันเนี้ยเหมือนประดับไว้เฉยๆ อันนี้พูดตามตัวเหมือนประดับไว้เฉยๆ เออ ให้รู้ว่าคลิกโดนตรงแถวๆนี้แล้วมันจะดับออกไปนะครับ เสร็จแล้วเราก็สร้างเป็นหน้าจอขึ้นมานะครับ อ่า คลิกไปที่ตัวปุ่มพื้นหลังก่อนนะทุกคนนะ เอ่อ เสร็จแล้วพี่ใส่ trigger ลงไปก่อนก็ได้นะครับ trigger ปุ่มพื้นหลังนะครับ ถ้าโดนกดนะครับ action เนี่ย ก็คือให้มันปิด interface นะครับ อ่า close interface นะทุกคนนะ อ่า แบบนี้เลยนะครับ เอาง่ายๆก่อนเนาะ เอาง่ายๆก่อน เสร็จแล้วเนี่ยเราคลิกไปที่ปุ่มนะครับ แล้วเราก็เพิ่มจอลงไปนะครับ ประมาณแบบนี้นะทุกคนนะ ประมาณแบบนี้นะครับ เสร็จแล้วก็มีปุ่มฝากกับปุ่มถอนนะครับ แล้วก็เป็นปุ่มสีเขียวนะครับ อ่า ประมาณอย่างนี้เนาะ เสร็จแล้วเราก็ใส่ตัวหนังสือลงไปนะครับ เอาเป็นตัวหนังสือสีขาวแล้วกันนะครับ คลิกไปที่ attribute เนาะ แล้วก็พิมพ์ลงไปว่า อันนี้ฝาก สีเขียวคือฝากนะครับ อ่ะ ประมาณ หกสิบ แล้วกันนะครับ ทุกคนครับ ฝากนะครับ โอเค แบบนี้เนาะ เสร็จแล้วก็คลิกไปที่สีแดงนะครับ สีแดง สีแดงก็ใส่เทคลงไปเหมือนกันนะครับ สีขาวเหมือนกันนะครับ เสร็จแล้วก็พิมพ์ลงไปว่าถอนนะครับ อ่า โอเค เรามีปุ่มฝากกับปุ่มถอนละทุกคน ต่อไปนะทุกคนนะ ก็จะมีแบบเมนูแสดงตังขึ้นมาด้วยว่าเรามีตังทั้งหมดเท่าไหร่นะครับ ก็จะต้องแบบใส่เป็น image นะทุกคน แล้วก็เป็นช่องแบบมีตังอะเนาะ อันนี้จะเป็นตัวบอกว่าในบัญชีเราแบบมีเงินทั้งหมดเท่าไหร่นะครับ ก็ใส่ตัวหนังสือลงไปนะครับ เป็นตัวหนังสือสีน้ำเงิน โอ้ยมองไม่เห็นเลยนะครับ เอาเป็นตัวหนังสือสีขาวนี่แหละ ขาวแบบแดงนะครับ พยายามจัดให้มันแบบอยู่ในกรอบนะทุกคนนะ จัดให้มันชิดขวานะครับ ขนาดก็ หกสิบ นะครับ เหมือนเดิมนะ เออ มันคลิกตรงนี้ได้นี่ทุกคน คลิกที่ตัวเลขนะครับ แล้วมันพิมพ์ หกสิบ ลงไปได้นะครับ เสร็จแล้วก็พิมพ์ลงไปว่า ศูนย์ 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 นะครับ ตั้งชื่อมันหน่อยนะทุกคนนะ อันนี้ตั้งชื่อมันว่า text cm นะครับ txcm นะครับ จะได้รู้ว่าอันเนี้ยคือ current money นะครับ เสร็จแล้วพี่อยากจะให้มันชิดขวาเนี่ย เออ นี่ให้มันชิดขวานะครับทุกคนครับ โอเค อ่ะ ก็จะประมาณแบบนี้เนาะ อ่ะ เรามีตัวเลขบอกละ ทีนี้เวลาเรากดฝากกับกดถอนนะครับ มันก็จะต้องมีอะไรขึ้นมาสักนิดนึง เราก็จะก๊อปตัวนี้นะครับ copy เออ เราไม่ได้ต้องการจะย่อมันเลยนะเนี่ย เราจะย้ายมันนะเนี่ย ตรงนี้ก็จะเป็นตัวที่แบบว่า เดี๋ยวเราจะฝากจะถอนเท่าไหร่นะครับ เราจะใส่ตัวเลขลงไปตรงนี้ทุกคน เออ ใส่ตัวเลขลงไปตรงนี้ อ่ะ ประมาณแบบนี้นะครับ จริงๆ ใครจะทำเป็นปุ่มตัวเลข หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ก็ได้นะครับ หรือว่าจะใส่เป็น input box ไปเลยก็ได้ทุกคน อันนี้ก็จะเป็นตัวที่สามารถพิมพ์ text ลงไปนะครับ เออ พิมพ์เป็นแบบระบุข้อความลงไปได้นะทุกคนนะ เพราะฉะนั้นพี่ก็ใส่ตรงนี้ลงไปนะครับ แบบนี้เลยนะครับ มันจะได้ง่ายๆหน่อยทุกคน attribute นะครับ ก็ชิดขวาเหมือนกันนะครับ input box นะครับ พิมพ์ลงไปว่า ศูนย์ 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 นะครับ ห้าสิบ นะครับ โอเคนะครับ อ่ะ ประมาณแบบนี้เนาะทุกคนเนาะ อ่ะ ก็จะประมาณแบบนี้นะครับ ก็จะมีสองปุ่ม คือปุ่มฝากกับปุ่มถอนนะครับ แล้วก็จะมีแบบ เอ่อ ข้างบนก็จะบอกตัวเลขนะครับว่าเรามีทั้งหมดเท่าไหร่นะ อ่ะ ประมาณแบบนี้นะครับ วิธีการคือเราคลิกไปที่ trigger นะครับ ใส่ อีเวนต์ลงไปเนาะ นี่นะครับ เพิ่ม trigger เข้าไปนะครับ แล้วก็ใส่ลงไปว่า player คลิกที่บล็อกนะครับ หา player คลิกที่บล็อกก่อน เราเอาเมาส์ไปชี้อย่างนี้ได้นะ เอาแบบมือไปแตะอย่างเงี้ยก็คือทำในมือถือมันก็ยากนะ เออ อันนี้เป็น player tap creature นะครับ อันนี้เป็น player tap block นะครับ เอานี้นะครับทุกคนครับ อ่ะ อันนี้เป็น player คลิกที่บล็อกนะครับ เสร็จแล้ว condition ก็คือ ก็เช็คว่าบล็อกเป็นบล็อก เอ ที เอ็ม นะครับ อืม แล้ว determine block type นะครับทุกคนครับ เอ่อ location เป็น event position ก็ได้นะครับ ตรงจุดที่เกิด เสร็จแล้วก็เลือกประเภทนะครับ เป็นบล็อกที่เราคลิกไว้นะครับ ที่เราสร้างไว้อันนี้นะทุกคนนะ เออ เสร็จแล้วก็ action ก็คือให้เปิด interface ขึ้นมานะครับ นี่นะครับ คลิกไปที่แท็บ interface แล้วก็ open interface นะครับ แบบนี้นะครับ แล้วก็เลือก new ยู ไอ หนึ่ง นะครับ ก็คือไอตัว interface นะครับ ที่เราสร้างไว้เมื่อกี้นะ ที่เป็น เอ ที เอ็ม นะครับ เราเข้าไปที่ interface อีกรอบหนึ่งนะครับ แล้วก็คลิกไปที่ interface ที่เราสร้างไว้นะ ไปคลิกไปที่ trigger นะครับ ไอ้ trigger อันบนอ่ะ เอาออกด้วยนะ เออ เราลืมเอาออกนะครับ คลิก trigger default ที่แบบเข้าเกมมาแล้วมันจะเด้งออกมาเลยเนี่ยนะครับ ลบไปด้วยเนาะ โอเค อ่ะ ทีนี้เนี่ย เราก็จะต้องมีการฝากและถอนเกิดขึ้นนะครับ เออ การฝากและถอนเกิดขึ้น เดี๋ยวเราขอปรับตัวของตัวหนังสือตรงนี้นิดนึงนะครับ เพราะว่า เออพี่จะให้ดูว่าทำไมเราต้องปรับ ก็คือเราไม่สามารถสร้าง ตัวของ trigger นะครับทุกคนครับเนี่ย ให้มันสามารถรับค่าตัวหนังสือที่เรา input ลงไปได้เห็นไหม <laughs> มันมีแต่เห็นไหม determine unit ว่าเป็นตัวนั้นตัวนี้ แต่ว่ามันไม่สามารถแบบ ที่จะเอาค่าที่เราพิมพ์ลงไปอ่ะใน input box อะมาเช็คได้ เออ ไม่รู้ว่า มึงจะให้กูพิมพ์ทำไมในเมื่อมึงสร้าง input box ขึ้นมา แต่ว่าตัวของ trigger มึงไม่มีตัวรับ เออ อ่ะ ไม่เป็นไรนะครับ เราลบ trigger โง่ๆนี้ทิ้งออกไปก่อนนะ อันดับแรกเราเราเอาตัวเลขตรงนี้ทิ้งก่อนครับทุกคนครับ อืม เสร็จแล้วพี่จะใส่เป็นตัวเลขก่อนนะครับ เอาเป็นเทคธรรมดาก่อนนะทุกคนนะ เป็นเทคธรรมดาก่อน อ่า แบบนี้นะครับ tx input นะครับ เออ เนี่ย tx input ใส่ลงไปว่าศูนย์นะครับ ขนาดนะครับ ห้าสิบห้า นะครับ โอเค แล้วก็ชิดขวานะครับ อ่า ประมาณแบบนี้นะทุกคน เสร็จแล้วเราต้องมีปุ่มเพิ่มมาอีกสองปุ่มนะครับ อ่ะ พี่ก็ใส่ปุ่มลงไปนะ เอาเป็นสีส้มแล้วกันนะครับ เป็นสีส้มแล้วกัน แล้วก็ copy นะครับ มันจะได้มีสองปุ่มเนาะ พี่ก็จะวางไว้ใกล้ๆกันตรงนี้นะครับ เราใส่เป็นตัวหนังสือแทนแล้วกันครับทุกคนครับ เอาง่ายๆดีกว่า นะ เอ่อ สีแดงลงไปแล้วกันครับทุกคนครับ เออ แล้วก็พิมพ์ลงไปว่าบวกนะครับ อืม อันนี้ก็ห้าสิบนะครับ เดี๋ยวก๊อปเอานะครับทุกคนครับ เออ นี่ก๊อปมานะ เอ้ย จะย้ายมัน เฮ้ย ไม่ได้จะขยายมัน จะย้าย เออ อ่า เสร็จแล้วเราก็พิมพ์ลบลงไปนะครับ ใช้ยากจัง เอาจริงใช้ยากจัง ไอ้ระบบใหม่เนี่ย อืม ไม่น่าอัปเดตเลย เออ เกม เกม Mini World เป็นเกมที่แม่งไม่ควรอัปเดตเลย เอาจริง ยิ่งอัปเดตยิ่งแย่นะครับ อ่ะ ใส่เข้าไปครับ หกสิบ แล้วกันนะครับ อ่ะ เป็น เป็นแบบมีบวกอันนึง มีลบอันนึงนะครับ เราเริ่มจากการกดบวกแล้วให้ตัวเลขตรงนี้มันเปลี่ยนก่อนนะทุกคนนะ เออ พี่ก็เคยคลิกตรงนี้นะครับ เสร็จแล้วพี่ก็ใส่ trigger เข้าไปนะทุกคนนะ พี่จะสร้าง เอ่อ variable นะครับ หรือตัวแปรขึ้นมาอันนึง ซึ่งเป็น private variable นะครับ เออ สร้างมาหนึ่งตัวนะ ก็เอาเป็นแบบ value นะครับ default คือศูนย์โอเคนะครับ ตั้งชื่อว่าเป็น input text นะครับ input value ก็ได้ เออ เป็นแบบ v input นะครับ อ่า เป็น v input อ่า เป็น v input นะทุกคนนะ เริ่มต้นคือศูนย์นะครับ โอเค แล้วก็เก็บกดถูกตรงนี้เนาะ อ่ะ พี่มี value อันหนึงละก็คือ v input นะครับ ถ้าพี่คลิกปุ่มบวกนะทุกคนนะ พี่ก็จะสั่งให้ action ก็คือ อ่า assign นะครับ set value นะครับ ทุกคนก็คือตัว value ตัวนี้นะครับ ก็คือตัวของ Variable private ที่เราสร้างไว้ก็คือ v input นะครับอ่า player in event นะทุกคนนะ อันนี้ทำให้เป็น private ก็คือเป็นตัวแปรของตัวละครของใครของมันนะครับอ่าเสร็จแล้วนะครับ setting to เนี่ยเราก็ใส่ฟังก์ชันเข้าไปครับ math นะครับให้มันบวกกันนะครับอ่าเสร็จแล้วเราก็ก็เอาตัวแปรเมื่อกี้นะครับเอามาใส่ตรงนี้อีกหนึ่งรอบนะครับ เสร็จแล้วตัวข้างหลังนะครับเราก็ใส่ลงไปทุกคน input ลงไปนะครับ ครั้งละ ร้อย นะครับ คลิก หนึ่ง ครั้งเพิ่มขึ้น ร้อย แล้วกันนะเออฝากถอนเงินครั้งละ ร้อย หรือว่าจริงๆมันควรจะครั้งละ สิบ พอนะครับ ครั้งละ สิบ พอดีกว่าเออฝากถอนเงิน หนึ่ง ครั้งเออครั้งละ สิบ นะครับ อันนี้ก็บวกขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ บวกขึ้นไปเรื่อยๆ กับอีกอันนึงนะทุกคนนะ ก็คือปุ่มลบนะครับ เราก็คลิกที่ปุ่มลบก่อนนะครับ ถ้ากดที่ปุ่มลบนะ ใส่ trigger ลงไปนะครับ เป็นปุ่ม สี่ นะครับอ้าวแล้วเมื่อกี้ปุ่มบวกอ่ะอ้าวมันชื่อมันเหมือนกันเลยอ่ะ แล้วปุ่มไหนเป็นปุ่มไหนวะเนี่ย พอก๊อปมาแล้วชื่อมันเหมือนกันนะครับ เออเช็คชื่อด้วยนะ เออ attribute นะครับ เอา name สี่ลบนะครับ เสร็จแล้วอันนี้นะครับ ตั้งชื่อว่า name สี่บวกนะครับ ไม่งั้นแยกไม่ออกนะ อันนึงสี่ลบ อันนึงสี่บวกนะครับ เออชื่อแบบ trigger เหมือนกันนะครับ โอเคสี่ลบเนี่ยต้องเช็คด้วยว่าตัวแปรนะครับ มันมีค่ามากกว่า สิบ หรือเปล่า เพราะว่าเราจะลบมันลงเรื่อยๆนะครับ เพราะฉะนั้นเราก็จะไปที่ Game Logic นะครับ Math นะครับอ่าใส่ตัวนี้ลงไปนะครับ แล้วก็เช็คว่ามากกว่านะครับ ใส่ Input ลงไปว่า สิบ นะครับ ส่วนตัวนี้นะครับเลือกเป็น variable นะครับ private นะครับ v input นะครับ โอเค มากกว่า สิบ นะครับ แล้วก็เหมือนเดิมนะทุกคนนะ set variable นะครับ assignment set variable นะครับ ตัว variable ก็คือ private นะครับ v input นะครับ ใส่ลงไปนะครับ ฟังก์ชันนะครับ math นะครับ อ่า ตัวแรกนะครับ ใส่ลงไปว่าเป็น private variable นะครับ เลื่อนไปอีกนะครับ เสร็จแล้วจากบวกก็เปลี่ยนเป็นลบนะครับ อันนี้ลบนะ แล้วก็ใส่ลงไปว่าลบสิบนะครับ อ่า แบบนี้นะครับ โอเค อ่ะ ทีเนี้ยพอเราปรับค่ามันละ โอเค เราก็จะมี สอง อันนะครับ อันนึงเป็นปุ่มบวก อันนึงเป็นปุ่มลบเนาะ ปุ่มลบจะมีการเช็คด้วยนะครับว่าค่ามันมากกว่า สิบ หรือเปล่านะครับ เสร็จแล้วเราก็จะทำให้ตัวหนังสือที่อยู่บน interface เปลี่ยนตามด้วยนะครับ เราก็จะใส่ action ลงไปอีกอันนึงนะครับ อ่า คลิกไปที่ action นะทุกคนนะ แล้วก็คลิกลงไปนะครับ interface นะครับ set text content นะทุกคนนะ เออ เป็นการทำให้ตัวอ่า text นั้นมันเปลี่ยนไปนะครับ อ่า unit นะครับ เราก็เลือกนะครับ ก็คือไอตัวเลขตรงนี้นะทุกคนนะ text input ตัวนี้นะครับ แล้วก็ตัวเลขที่จะให้แสดงนะครับ ก็ใส่ variable ลงไปครับทุกคนครับ ก็คือไอตัว ตัวเลขที่เรารับไว้เมื่อกี้นะครับ แต่ตอนนี้มันเป็นตัวเลขอยู่ เราต้องทำให้มันเป็นตัวหนังสือก่อน เราต้องไปที่ฟังก์ชันนะครับ convert value to string นะทุกคนนะ เราต้องเลือก convert value to string นะครับ เพื่อเป็นการเปลี่ยนตัวเลขนะครับ ให้กลายเป็นตัวหนังสือก่อนนะครับ เนี่ยแล้วก็เลือก v อ่า input ของเราเข้าไปนะครับ อ่า อันนี้ก็จะเป็นการ display นะ แต่เราต้องบวกก่อนแล้วค่อย display ทีหลังนะครับ เราเพราะฉะนั้นเอานี้ไว้ข้างล่างนะครับ โอเค เสร็จแล้วก็ copy มันเลยนะทุกคนนะ แบบนี้นะครับ เสร็จแล้วก็เอามาวางข้างล่างนะครับ อืม นี่มาใส่ตรงข้างล่างด้วยนะครับ เอาต่อไม่ได้นะต้องสลับเอาข้างล่างขึ้นข้างบน โอเคนะครับ อ่ะ มันก็จะประมาณแบบนี้ทุกคน อ่ะ test ก่อนนะทุกคนนะ มาถึงครับ พอพี่คลิก ปุ๊บนะครับ ก็จะขึ้นมาเป็นแบบนี้เนาะ พอพี่กดลบไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะครับ พอพี่กดบวก เห็นไหมตัวเลขมันจะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะครับ แล้วพี่กดลบมันก็จะลดลงเรื่อยๆนะ เออ อ่ะประมาณนี้แล้วกันทุกคนวิธีการเปลี่ยนตัวเลขตรงนี้นะ หรือใครจะแบบทำเป็นแป้นพิมพ์เลยก็ได้ เอาตัวเลขหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า มาใส่นะ แต่ว่า trigger มันก็จะทำยากขึ้นนะครับ แต่นี้พี่แบบทำให้มันบวกได้ทีละสิบกับลบทีละสิบแล้วกันนะครับ เอาแบบง่ายๆไปก่อนนะครับ อ่ะทีนี้ตอนที่เราเริ่มต้นขึ้นมาสังเกตว่าข้างบนมันจะเป็นตัวเลขศูนย์ ศูนย์ ศูนย์นะครับ เราจะต้องมีตัวเลขค่าบัญชีก่อนเงินในบัญชีก่อน เพราะฉะนั้นเราจะสร้างตัวเลขเอ่อ variable ขึ้นมาอีกอันนึงนะครับ เป็น private variable ขึ้นมาอีกตัวหนึ่งนะครับ value นะครับ default ศูนย์นะครับ ตัวนี้ก็จะพิมพ์ลงไปว่า money ละกันนะครับ เออ อันนี้ก็คือเป็นคล้ายๆกับว่า เป็นเงินที่ผู้เล่นแต่ละคนมีนะครับ เออ เป็นเงินที่ผู้เล่นแต่ละคนมีในธนาคารนะครับ เสร็จแล้วเราสร้างอีเวนต์นะครับ สร้างอีเวนต์ขึ้นมาอันนึงนะครับ เอามาวางไว้บนสุดเลยได้ไหม อ่า โอเคนะครับ เสร็จแล้วพี่ก็ใส่อีเวนต์ว่าถ้าเมื่อ interface นี้เปิดขึ้นมานะครับ ก็คืออันแรกสุดนะ เออ เมื่อ interface นี้ถูกเปิดขึ้นมาเมื่อไหร่นะครับ เราก็จะมี action ก็คือ ทำให้ตัวหนังสือข้างบนนะครับ อ่า แล้วก็ set text context นะครับทุกคนครับ อ่า แบบนี้เนาะ เสร็จแล้วก็ unit นะครับ เราก็จะเลือกเป็นไอตัว text ตัวนี้นะครับ ไอที่ ศูนย์ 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 เนี่ย txcm ตัวนี้นะครับ อ่า เปลี่ยนเป็นฟังก์ชันตรงนี้นะครับ แล้วก็เลือกเป็น convert value to string ตรงนี้นะครับ เสร็จแล้วก็เลือกตรงนี้นะครับ variable ที่เราสร้างขึ้นมาใหม่ ก็คือ v money นะครับ อ่า อันนี้ก็จะเป็นตัวที่แบบทำให้เงินที่ตัวของผู้เล่นมีเท่าไหร่มันจะขึ้นมาแสดงนะครับ เวลาที่เราเปิด อ่าหน้าต่างขึ้นมานะครับ แบบนี้นะทุกคนนะ เห็นไหมเนี่ย เวลาพี่เปิดหน้าต่างนี้ขึ้นมา มันจะขึ้นมาเลยนะครับ เป็นศูนย์แบบนี้นะครับ กรณีที่คนที่ไม่มีเงินเนาะ เนี่ยเปิดขึ้นมามันก็จะเป็นศูนย์นะครับ เออแต่ว่าทุกครั้งที่เปิด interface ขึ้นมาเราจะเคลียร์ค่า value ที่เราจะพิมพ์ลงไปก่อนว่าจะเบิกถอนเท่าไหร่ด้วยนะครับ เออ นอกจากเราจะโหลดตัวของ value ตัวนี้ขึ้นมาแล้วนะ พี่จะ set value ไปอีกอันหนึ่งด้วยนะครับ เราไปที่ action นะครับทุกคนครับ แล้วไปที่ game logic นะครับ set variable อยู่ตรงไหนเอ่ย assignment นะครับ อยู่ที่ assignment ไหม assignment นะครับอ่ะ set value นะครับ เออ พี่เอา set value มาใส่นะครับ เสร็จแล้วพี่ก็จะเคลียร์ค่าตัวของ v input นะครับ ให้กลายเป็นศูนย์ด้วยนะครับ เออ ทุกครั้งที่เข้ามามันจะได้เริ่มต้นที่ศูนย์นะครับ โอเค อ่ะทีนี้เราจะมาใส่ trigger ที่ปุ่มฝากนะครับ ทุกคนครับ เราก็คลิกไปที่ปุ่มฝากเนาะ เรากดไปที่ trigger นะครับ เสร็จแล้วเราก็เอ่อเช็ค condition นะครับว่า ตัวเลขนะ v input ต้องมากกว่าศูนย์นะครับ เออ ไปที่ number นะครับ อ่า นี่ใส่ลงไปนะครับ แล้วเลือกตรงนี้ว่ามากกว่าศูนย์นะครับ ส่วนตัวนี้ก็เลือกเป็น variable นะครับ v input มากกว่าศูนย์นะครับ แบบนี้เนาะ อ่า แล้วอีกอันหนึ่งนะครับ ก็ต้องเช็คด้วยว่าตัวผู้เล่นมีเงินในตัวมากกว่าศูนย์ด้วยนะครับ เออ แล้วก็เช็คของด้วยทุกคน numeric ครับ เหมือนกันนะครับ มากกว่าศูนย์นะครับ ส่วนไอเทมเนี่ย เราก็เลือกกันเอาเองนะว่าทุกคนจะเอาอะไรเป็นเงินนะครับ อ่า พี่ก็เช็คจำนวนไอเทมนะครับ number of item ครับทุกคนครับ อ่านี้นะทุกคนนะ number of item จะเป็นตัวเช็คว่ามีอ่าไอเทมในตัวมากเท่าไหร่นะครับ มากเท่าไหร่นะ และมันจะต้องมากกว่าตัวของ v input ด้วยนะครับ เออ เพราะฉะนั้นตัวเลขศูนย์เนี่ยพี่จะเปลี่ยนเป็น v input เลยนะครับ เป็น variable นะครับ แล้วก็เป็น v input นะครับ เออ มันจะต้องมีมากกว่าเท่ากับนะครับ อ่า มากกว่าเท่ากับ ก็คือสมมุติว่าเราจะฝาก สิบ เราจะต้องมีเงินในตัว สิบ ขึ้นไปนะครับ ส่วนไอเทมที่จะเอามาใส่เป็นเงินอ่ะ เราเลือกเป็นอะไรก็ได้นะครับ อืม พี่อาจจะแบบ สร้างไอเทมขึ้นมาใหม่สักชิ้นหนึ่งนะครับ เพื่อเป็นไอเทมเงินเนาะ หรือใครจะแบบมีเหรียญมีอะไรก็เอามาใช้ได้นะครับอืมเมล็ดเมล็ดข้าวแล้วกัน เออ เอาเมล็ดข้าวไปถือว่าเป็นเงินแล้วกันนะครับ เออ นี่ corn seed นะครับ เมล็ดข้าวโพดนะถือว่าเป็นเงินนะครับ อ่ะ พี่ก็จะประมาณแบบนี้ทุกคน เอาเมล็ดข้าวโพดเอามาฝากได้นะครับ แต่ถ้าใครปั้นเหรียญปั้นเงินมาก็เอาตัวนั้นมาใช้นะครับ อันนี้พี่ใช้เป็นเมล็ดข้าวโพดเนาะ อ่ะ เสร็จแล้วถ้าสมมุติว่ามันตรงตามเงื่อนไขนะครับ มันตรงตามเงื่อนไข พี่ก็จะมี action นะครับ เวลากดฝากเข้าไปนะครับ เริ่มจากการลบไอเทมออกจากตัวของผู้เล่นก่อนนะครับ เออ พี่ก็จะไปที่ player นะครับ มันต้องเป็น destroy item in player backpack นะครับ แบบนี้เนาะทุกคนเนาะ แบบนี้นะครับ เสร็จแล้วจำนวนนะครับจำนวนก็จะใส่เป็น variable v input นะครับ อ่า ไอเทมที่จะลบก็คือเงินตราของเรานะครับ เอ่อ ตอนนี้เราก็ตั้งใจว่าจะใช้เป็นตัวของเมล็ดข้าวโพดเนาะ อ่า แบบนี้นะครับ อ่า เป็นเมล็ดข้าวโพดนะครับ ลบเมล็ดข้าวโพดในกระเป๋าเราออกนะครับ เสร็จแล้วนะครับ เราก็จะเพิ่มไปในธนาคารของเรานะครับ แล้วก็กด assign นะครับทุกคนครับ set value นะครับ ลากมาใส่นะครับ Value ที่จะเซตก็คือตัวของ v money นะครับ นี่ v money นะครับ เสร็จแล้วก็ฟังก์ชัน library ก็คือเอามาบวกกันนะครับ แบบนี้นะครับ อืม ตัวเลขที่จะใส่เข้าไปนะครับ ก็คือ v money นะครับ บวกกับ v input นะครับ เออ v input อ่าเลือกถูกแบบนี้นะครับ ก็คือเอาอ่าจำนวนเงินที่เรามีอยู่แล้วนะครับ มาบวกกับจำนวนเงินที่ฝากเข้าไปเพิ่มนะครับ เข้าไปเก็บค่าไว้ในตัวของ v money นั่นเองนะครับ อ่า เสร็จแล้วก็อย่าลืม display มันใหม่ด้วยนะครับ ก็เพิ่ม action ด้วยนะครับ ไปที่ interface นะครับ set text context นะครับ อ่า แบบนี้นะครับ unit ที่จะใช้แสดงก็คือตัวเลขตัวนี้นั่นแหละนะครับ อืม เสร็จแล้วก็ฟังก์ชันนะครับ convert value to string นะครับ แล้วก็ variable v money นะครับ อ่า เพื่อให้ตัวเลขไปแสดงทั้งหมดไปแสดงที่ตัวข้างบนนะครับ แบบนี้เนาะ อันนี้ก็จะเป็นการแบบ เพิ่มหรือถอนเมล็ดนะครับ อันนี้คือเป็นการเพิ่มเข้าไปก่อนนะ ต่อไปจะเป็นการถอนเมล็ดนะครับ ถอนเมล็ด อ่ะ เรามาที่ปุ่มถอนนะครับ มาที่ปุ่มถอนเช็คหน่อยนะครับ ชื่อมันเป็นปุ่มสองเนาะ โอเค นะครับ แล้วก็ไปที่ trigger นะครับ อ่า ว่าพอเรากดปุ่มสองนะครับ เวลาเราต้องการถอนนะ เออ เราก็จะเช็คอย่างเดียวก็คือ อ่า เงินนะครับ ในบัญชีเรามีมากกว่าที่เราจะถอนหรือไม่นะครับ อ่า เช็คก่อนนะทุกคนนะ แมทนะครับ ใส่นี้ลงไปนะครับ เงินในบัญชีก็คือ v money นะครับ เออ มีมากกว่านะครับ เงินที่เราจะถอนนะครับ ก็คือ v input เนาะ เสร็จแล้วนะครับ ก็เช็คด้วยนะครับว่า input ที่ใส่เข้าไปมันมากกว่าศูนย์หรือเปล่านะครับ เออ นี่ v input นะครับ จะต้องมากกว่าศูนย์นะครับ เออ ตัวบนนี่เป็นมากกว่าเท่ากับนะ อืม ถ้าเท่ากันก็ยังถอนได้อยู่นะครับ โอเค ประมาณแบบนี้นะครับ เสร็จแล้วก็เราก็ไปที่ action นะครับ แล้วก็ไปที่ assignment set value นะครับทุกคนครับ เอา set value มานะครับ เสร็จแล้วก็เลือกนะครับ v money นะครับ ตัวเลขในบัญชีนะครับ เสร็จแล้วใส่ฟังก์ชันการบวกลบเข้าไปนะครับ อืม ใส่ลงไปนะครับ แบบนี้นะครับ ก็คือเอาตัวของ v money นะครับ ลบด้วยตัวของ v input นะครับ อ่า อันนี้ก็คือหักหักเงินในบัญชีก่อนทุกคน หักเงินในบัญชีก่อน เสร็จแล้วเราก็เพิ่มนะครับ ไอเทมเข้าไปในตัวของกระเป๋านะครับ เออ เพิ่มไอเทมในเอ่อในกระเป๋าผู้เล่นด้วยนะครับ player นะครับ เสร็จแล้วก็เอ่อ add item ใช่ไหม ต้องหา add item นะครับ อ่า โอเค นี่ add item นะครับ ชึบ item ที่จะ add เข้าไปก็เป็นเงินของเรานะครับ เงินของเรา อ่ะ เสร็จแล้วก็เลือกเมล็ดข้าวโพดนะครับจำนวนก็คือตัวของ V input นะครับ อ่า แบบนี้นะทุกคนนะ เสร็จแล้วก็สั่ง display มันใหม่ครับ display มันใหม่ อันนี้เราก๊อปไอ้ข้างบนมาก็ได้แล้วนะ เออ นี่นะครับ อ่ะ นี่ก็ก๊อปตัวนี้มาทุกคน อันนี้ก็คือสั่งให้ text ซี เอ็ม ตัวเนี้ยแสดงนะครับ V money ใหม่อีกหนึ่งรอบนะครับ อ่ะ ก็จะประมาณแบบนี้ นี่ก็จะเป็นการฝากและถอนนะครับ โอเคนะ อ่ะ trigger ก็จะเสร็จแล้วครับ อันนี้คือเสร็จแล้วนะ trigger คือเสร็จแล้ว เดี๋ยวมา test กันเลยนะครับ เริ่มจากการเอาเงินมาใส่สำรองไว้ในกระเป๋าก่อนสักนิดสักหน่อยนะครับ C O R N con อ่าโอเคครับ นี่ใส่ลงไปนะครับทุกคนครับ เยอะๆนะครับเอ่อไม่ชอบระบบใหม่ ระบบใหม่มันไม่สามารถลากเงี้ยแล้วก็ไปใส่ในกระเป๋าได้นะครับเนี่ยเห็นไหมของเก่ามันสามารถลากไปใส่ในกระเป๋าได้แต่ของใหม่ลากไปใส่ในกระเป๋าไม่ได้ โอเคอ่ะเทรลนะครับทุกคนครับอ่ะมาดูนะ พี่มาถึงปุ๊บพี่คลิกที่กล่องเห็นไหมเงินในบัญชีมีอยู่พี่มีอยู่ศูนย์นะครับพี่กดฝากไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะครับ แต่ว่าพี่เพิ่มจำนวนเข้าไปนะครับ ทุกคนสังเกตว่าข้างล่างพี่มีเมล็ดข้าวโพดอยู่สามกองนะครับ พี่ฝากข้างล่างสามสิบนะครับเนี่ยพี่กดฝากปุ๊บเห็นไหมเมล็ดข้าวโพดในช่องแรกพี่หายไปละเหลือแค่สามสิบสี่เห็นไหมครับแต่ว่าในบัญชีพี่จะมีสามสิบแทนนะครับนี่พี่ฝากสามสิบไปสักสองครั้งนะครับเอ้ยตอนนี้พี่มีหนึ่งร้อยยี่สิบในบัญชีนะแล้วก็ติดตัวพี่เหลือแค่ข้าวโพดแค่หนึ่งกองกับแปดเม็ดแบบนี้นะครับเออพอพี่มาเปิดตู้ เอ ที เอ็ม ใหม่อีกหนึ่งรอบนะครับเห็นไหมสังเกตว่าเงินในบัญชีพี่จะมีหนึ่งร้อยยี่สิบนะครับเออเงินในบัญชีพี่จะมีหนึ่งร้อยยี่สิบเสร็จแล้วพี่ก็กดเอ่อโอ้ตัวตัวเลขตรงนี้ไม่เคลียร์นะครับโอเคดินี่เจอ bug เห็นไหมอ่าเราก็เช็คก่อนเราจะได้รู้ว่า bug มันอยู่ตรงไหนนะครับพี่ก็เข้าไปที่ trigger ใหม่นะครับแล้วไปที่ ยู ไอ นะครับอ่าตอนที่เริ่มต้นนะทุกคนนะพอเราเซตอ่าตัวของ V input ให้กลายเป็นศูนย์แล้วนะครับตัว text ที่โชว์ในสามสิบเมื่อกี้มันไม่โดนล้างให้กลายเป็นศูนย์นะครับเพราะฉะนั้นเราต้องต้องมาเพิ่ม action ตัวนี้นะครับ set context นะครับทุกคนครับอ่าแบบนี้นะครับแล้วก็ใส่ตัวของ text ตัวนี้ด้วยนะครับเออพี่ก็พิมพ์ลงไปเลยว่าศูนย์นะครับทุกคนครับอ่าแบบนี้ก็ได้นะครับอืมโอเคมาพี่ก็มาถอนบ้างครับคราวนี้จะเป็นการถอนบ้างถ้าพี่กดถอนยังไม่มีอะไรเกิดขึ้นเห็นไหมแต่ว่าถ้าพี่ใส่ตัวเลขลงไปครับถอนสักยี่สิบพอนะครับพี่กดถอนปุ๊บเห็นไหมตังในบัญชีพี่จะเหลือหนึ่งร้อยเจ็ดสิบนะครับเสร็จแล้วเมล็ดข้าวโพดในตัวพี่ก็จะมีร้อยเอ้ยมียี่สิบสองเห็นไหมเออมีเพิ่มมายี่สิบเห็นไหมครับพี่จะถอนออกมาอีกสิบหนึ่งนะครับถอนนี่เห็นไหมตังพี่เหลือหนึ่งร้อยหกสิบแล้วนะแล้วก็มีติดตัวพี่สามสิบสองเห็นไหมครับเออสามสิบสองอ่ะนี่ก็เป็นวิธีทำตู้ เอ ที เอ็ม นะครับที่หลายๆคนถามมานะครับเออ ซึ่งพี่ก็ไม่เห็นว่าจริงๆแล้วมันจะมีประโยชน์อะไรเลย เพราะว่าเดี๋ยวเนี้ยเดี๋ยวพี่สมมติพี่มี เอ็น พี ซี หรืออะไรเงี้ยพี่จะไปซื้อของพี่ก็ต้องใช้เมล็ดข้าวโพดอยู่ดี พี่จะเอาตังค์ไปใส่ตู้ทำไม ในเมื่อมันอยู่กับตัวพี่อยู่แล้วพี่ก็เอาไปซื้อได้เลย แล้วพี่จะเอาไปใส่ในตู้ไว้ก่อนทำไมนะครับ พี่ก็ยังงงอยู่ เออ จริงๆพี่แค่ทำกล่องเก็บของแล้วก็พี่เอาก็เอาเอาเมล็ดข้าวโพดหรือว่าตังค์ของพี่ไปใส่ในกล่องเก็บของก็ได้นี่ พี่ไม่ได้เห็นจำเป็นต้องไปใส่ตู้ เอ ที เอ็ม เลยนะครับ เออ แต่มันก็อาจจะมีประโยชน์นะ บางคนก็อาจจะคิดว่า เออ บางทีแมปแมปมันกว้างมันมีหลายเมืองอะไรเงี้ย เราอาจจะแบบไปเบิกที่อีกเมืองนึงก็ได้อะไรอย่างงี้ เออ มันก็อาจจะเป็นแบบนั้นได้เนาะ เออ ซึ่งเรา trigger เราใส่ลงไปในในบล็อกนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยตัวบล็อกตัวเนี้ยเราสามารถไปกดที่เมืองไหนก็ได้นะครับ เมืองไหนก็ได้ เนี่ยยกตัวอย่างนะ สมมุติว่าพี่แบบ เอาไอ้บล็อกนี้มาวางไว้ตรงนี้อีกอันนึงนะครับ เออ มาวางแอบไว้ตรงนี้อีกอันนึง อ่า เนี่ยเห็นไหมแบบนี้นะครับ เสร็จแล้วพี่ก็กด เพลเนาะ อ่า พี่ก็มาฝากเงินตรงนี้นะครับ เออ พี่เอาฝากไปตรงนี้เลย ร้อยหนึ่งนะครับ ร้อยสามสิบก็ได้ ฝากไปเลยนะครับนี่ อ่า ฝากไม่ได้ด้วยนะครับ ฝากไม่ได้ด้วย เพราะว่า แม็กในตัวไม่มีครับ พี่ต้องแบบสลับแล้วก็ไปหมุนหน้าจอ ให้มันมีไอ้ข้าวโพดอยู่ในตัวก่อน โอ้ยมันแบบไอ้ระบบใหม่มันน่ารำคาญเรื่องกระเป๋ามาก พี่บอกเลยว่ากระเป๋ามันน่ารำคาญมากๆ เออ มันไม่น่าอัปเดตเลยจริงๆ ไอ้ของเดิมแม่งใช้ง่ายกว่าเยอะนะครับ อ่ะ เสร็จแล้วพี่ก็เริ่มใหม่ครับ ตอนนี้พี่ก็มีข้าวโพดในตัวแล้วนะ พี่มีข้าวโพดในตัวแล้ว อ่ะ พี่ก็ฝากเข้าไปครับ ร้อยสามสิบนะครับ อ่ะ ฝากไปแล้วนะ ตอนนี้พี่เหลือติดตัวแค่หกสิบสองเม็ดนะครับ เสร็จแล้วพี่ไปแบบเดินทางมาอีกเมืองนึงนะ เดินทางมาอีกเมืองนึงแล้วพี่มาเปิดตู้ เอ ที เอ็ม เห็นไหม พี่ก็จะมีเงินในบัญชีร้อยสามสิบครับ แล้วพี่ก็ถอนออกมายี่สิบนะครับ นี่แบบนี้ได้นะครับ เนี่ยพี่ก็ได้ข้าวโพด เข้ามาอยู่ในตัวยี่สิบนะครับ ก็จะประมาณแบบนี้ทุกคนนี่ก็คือตู้ เอ ที เอ็ม นะครับ เออ เอาประมาณอย่างนี้แล้วกันนะ เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับชม ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ